อยากจะแนะนำธุรกิจนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะครับอ่ะโอเค ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีปัญหานี้อยู่ เมื่อ EP ก่อนหน้านี้ครับเราได้รู้ถึงงานพื้นฐานไปแล้วเนาะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือ list รายชื่อ อย่างที่2คือแนะนำบริษัทสินค้าแผน อย่างที่3คือบริโภคสินค้า และอย่างที่4คือเคลื่อนคนเข้าระบบ นะครับโอเคหลายๆคนบอกเข้าใจมันมี4อย่างนี่แหละ แต่ที่มันเริ่มยากคือ list รายชื่อกับแนะนำบริษัทสินค้าแผน ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราวิเคราะห์ list รายชื่อแล้วเนี่ยเราจะไปแนะนำธุรกิจกับเขาเลยเฮ้ยพี่ผมเจอธุรกิจตัวหนึ่งน่าสนใจมากเลยนะลงทุนแค่หลักพันแต่มีโอกาสสร้างรายได้วันละ 15,000 ต่อวันเลยนะพี่สนใจเปล่า พวกงงเลยมาไงวะเนี่ย อยู่ๆมาพูดถึงเรื่องของรายได้ชวนลงทุนแม่งหลอกลวงหรือเปล่า นะคงจะงงอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับต่อให้เราพูดบริษัทดีแค่ไหนแนะนำสินค้าดีแค่ไหนอะครับถ้าเขายังไม่เปิดใจที่จะฟังหรือเขายังไม่พร้อมฟังเขากำลังทำอย่างอื่นๆอยู่เนี่ยสิ่งที่เราพูดไปอะก็ไม่ผลอะไรกับเขาหรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการพูดเปิดใจหรือพูดคุยเพื่อค้นหาความต้องการของเขาก่อน นะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะพูดคุยครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3หรือบางคนพูดคุยเป็นเดือนนะก่อนที่จะเข้าธุรกิจนะครับ นึกออกไหมฮะ ไม่ได้หมายความว่าในการไปคุยครั้งแรกเราจะเข้าธุรกิจเลยไม่ใช่นะ เราจะต้องสร้างความเป็นกันเองก่อนสร้างความคุ้นเคยกันก่อน ให้เราได้หาจุดเชื่อมโยงเดียวกันหรือว่าจุดสนใจเดียวกัน นะครับโดยวันนี้เนี่ยก็จะมีหลักการเนาะการเช็คฟอร์มเพื่อให้เราพูดคุยเปิดใจและค้นหาความต้องการของคนที่เราคุยด้วยเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสามารถใช้ได้ทั้งคนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่เรารู้จักก็ได้ฟอร์มในที่นี้คือ FORM นะหลักการใช้ฟอร์มเนี่ยจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะต้องพูดคุยในทางที่เป็นบวกเสมอ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู F ตัวแรก F ตัวแรกคือย่อมาจาก Family หรือครอบครัว นะครับถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับครอบครัวเป็นยังไงบ้าง ความเป็นอยู่นะครับพ่อแม่สบายดีไหมโอ้โหไม่ได้เจอท่านนานเลยนะ ยังจำวันที่ไปเที่ยวได้อยู่เลยไปเที่ยวที่บ้านนะเห็นแกบ่นๆอยู่นะว่าเอ้ยลูกไม่ไปเที่ยวเลย ก็ได้พูดคุยกันทั่วไปฮะ F คือ Family หรือพูดคุยถึงเรื่องลูกก็ได้ แหม ลูกนี่ ขยันนะเนี่ยหยิบนู่นหยิบนี่ตลอดเลยเด็กฉลาดแน่เลย นะเราพูดคุยในทางที่เป็นบวกครับซึ่งโดยธรรมชาติแล้วอะครับถ้าเราไปพูดถึงสิ่งที่เป็นลบ กับสิ่งที่เขากำลังทำหรือเป็นอยู่เนี่ยสัญชาตญาณของคนเราอ่ะจะมีการป้องกันตัวเองครับ สมมุติว่าเรื่องลูกนะ เด็กอะไรเนี่ยซนจังเนาะ เรียนที่ไหนเนี่ย ตายเลย แทนที่จะเปิดใจ <laughs> คือถ้าเกิดมีช็อตนี้ออกมาเนี่ยเรียบร้อยเลย เขาจะต้องปกป้องลูกเขา ก็ตามภาษาเด็กมันนั่นแหละแต่แน่นอนว่าในใจเขารู้สึกไม่โอเคกับคำพูดนี้แล้ว นะกลับกันเราพูดใหม่ เด็กขยันนะเนี่ย หยิบนู่นหยิบนี่ตลอดเลย เขาจะตอบเป็นไงโอ้โหขยันเนี่ยมันซนจะตายนั่นเห็นไหมเราพูดในมุมที่บวกแล้วเขาจะพูดในมุมที่ อาจจะไม่โอเคหรืออาจจะโอเคก็ได้นะครับแต่เราพูดบวกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวมันคุยได้หลากหลายนะไปเที่ยวไหนมานู่นนี่นะนู่นก็ว่ากันไปนี่คือ F Family นะครับ O Occupation อาชีพ พูดถึงเรื่องของอาชีพแล้วก็การทำงานได้นะ อย่างเช่นเราไปเจอผู้สนใจแต่งชุดอย่างดีเลยนะครับโหพี่ทำธุรกิจอะไรครับเนี่ยแต่งตัวดูดีใช่เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าอ๋อโอเคก็ ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรหรอก พอดีไปงานรับปริญญาลูกมา อ้าวเหรอ ลูกเรียนจบที่ไหนพี่ อ้าวนั่นไปเรื่องครอบครัวอีกแล้ว เห็นไหมจากเมื่อกี้นี้คุยในเรื่องของอาชีพนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดคุยได้นะเรื่องของครอบครัวเรื่องของอาชีพ เหมือนเดิมครับเราพูดในมุมที่เป็นบวกสมมุติไปเจอข้าราชการครูโอ้โหพี่เป็นครูสุดยอดเลยนะเป็นครูนี่เงินดีนะเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเรือจ้างผมเคยคิดอยากจะเป็นครูเหมือนกันนะแต่สอบไม่ติดน่าเสียดาย คนที่เขาฟังแบบนี้เขารู้สึกใจชื้นไหม ใจชื้นเลยนะโอ้โหเป็นครูนี่ดี แต่เงินดีด้วยนะพี่เนอะ อันเนี้ยเขาจะเริ่มไม่มั่นใจโอ้โหดีอะไร หักนู่นหักนี่เผลอๆตกเบิกอีกเงินแทบจะไม่พอใช้เลย เรียบร้อยเงินไม่พอใช้เราไปไง ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้าธุรกิจรอฟังก่อน ไม่ใช่ปุ๊บพอมีช่องแล้วเข้าเลยใจเย็นๆครับเราพูดคุยหาความต้องการของเขาก่อนนะครับผ่านไป2ตัวแล้วนะ F คือ Family O คือ Occupation ตัว R คือ Recreation หรืองานอดิเรกหรือกิจกรรมยามว่างทำอะไร นะครับบางคนบอกว่าโอ้โหแต่งตัวไปเล่นบาส เฮ้ยพี่ไปเล่นบาสที่ไหนเนี่ย เฮ้ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ คนเล่นเยอะป่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปเล่นด้วยนะเดี๋ยวจังหวะตรงกันเดี๋ยวชวนด้วยนะ ก็ว่ากันไป เนี่ยครับมันเหมือนเราหาจุดสนใจเดียวกันนะครับไปเล่นบาสบางทีบอกเอ้ยชอบถ่ายรูป เอาเหรอโหถ่ายรูปเขาว่าอุปกรณ์แพงน่าดูเลยนะพี่เนาะโอ้ต้องเป็นคนมีเงินนะเนี่ยถึงจะเล่นได้เนี่ยถ่ายรูปเลยนะนั่นเนี่ยมุมบวกแล้ว โอ้ใช่ก็สนุกดีครับก็ว่างๆไม่มีอะไรทำอะเนาะ ก็ถ่ายรูปไว้สนุกสนานนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเขาชอบถ่ายรูปเราก็จะหาเรื่องที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องกล้องเรื่องอะไรก็ว่ากันไป นะครับ FORM M ในที่นี้อาจจะเป็น Mission ก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ Money ก็ได้เรื่องการเงินนะครับ หรือข่าวสารต่างๆ คือ Message ข่าวสารเศรษฐกิจเรื่องทั่วไป นะครับ เราสามารถที่จะพูดคุยได้ นะฮะโอ้โห ที่ผ่านมาเป็นโควิดเนาะโอ้แต่ดีนะพี่เปิดร้านเสริมสวยไง คนก็ต้องตัดผมเสริมสวยอยู่ตลอด พูดในมุมที่บวก ถ้าไม่เป็นแบบนั้นคือไงโอ้โห ดีอะไร โควิดที่ผ่านมาเนี่ยต้องปิดร้าน เผลอๆนี่แอบเปิดหลังร้านด้วยนะ นั่นเห็นไหม เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดคุยเรื่องทั่วๆไปครับให้อยู่ใน scope ของ FORM ใน form เนี่ยครับ เพื่อที่จะได้ค้นหาว่าเขามีปัญหาอะไรหรือ เขามีความต้องการอะไร เพื่อให้เราประเมินได้นะครับว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันจะสามารถไปตอบโจทย์อะไรเขาได้บ้าง เท่านี้เราก็สามารถรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพ อีกหน่อยเนี่ยเราแนะนำสินค้าสุขภาพได้ไหม นั่น หรือถ้าหากว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินบางคนเนี่ยทำงานเยอะมากเลย เราก็อาจจะแนะนำแผนรายได้ได้ไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปแนะนำเขาเลยตั้งแต่ครั้งแรกเราจะต้องสร้างความเป็นพวกเดียวกันก่อนนะเราจะต้องเข้าใจจุดนี้นะครับไม่ใช่บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไปครั้งแรกฉันคุยเลยเอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกัน นะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยด้วยความเป็นออนไลน์เราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ถึงแม้ว่าเราจะเจอคนที่ไม่รู้จักเจอแค่ครั้งเดียวอะเราก็สามารถที่จะแลกข้อมูลติดต่อกันไว้ก่อนได้นะ เปิดใจหาเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวกันก่อนหาจุดเชื่อมโยงแล้วขอข้อมูลติดต่อไว้พูดคุยกัน แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยสนุกดีอะเฮ้ยน้องทำอะไรอะนะอ๋อพอดีผมทำการตลาดเครือข่ายอยู่พี่ ผมบอกอ๋อ พี่ก็ว่าอยู่น้องพูดเก่งเนอะแต่เครือข่ายมันทำยากเนาะอ้าว เครือข่ายทำยากเนาะ ถ้าเกิดมีแบบนี้เราก็สามารถที่จะไปหยิบยกประเด็นการตอบข้อโต้แย้งมาพูดคุยกันได้ซึ่งการตอบข้อโต้แย้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็น EP ถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวัตถุประสงค์ของฟอร์มตรงนี้ครับไว้เพื่อพูดในการเปิดใจ ใช้ได้ทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จัก เปิดใจเพื่อให้เราวิเคราะห์ได้ว่าแต่ละคนมีความต้องการมากน้อยแค่ไหนซึ่งบางคนเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องคุยธุรกิจเลยก็ได้อะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับธุรกิจเครือข่ายก็ได้ บางคนก็อาจจะทำงานไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรไม่ได้วางแผนการเงินเราไม่ต้องคุยธุรกิจครับเพราะถ้าเกิดว่าพาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องมาปรับทัศนคติกันเยอะเลยต้องมาสอนกันเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเช็คฟอร์มแล้วเนี่ยเราจะต้องคัดคนเข้าร่วมธุรกิจด้วยนะ ไม่ใช่ทุกคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยจะเหมาะสมกับธุรกิจเครือข่ายนะไม่ใช่นะต้องคัดคนต้องเช็คฟอร์มแล้วเราค่อยพาเขาเข้าสู่ธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นครับอยากจะแนะนำธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเริ่มจากธรรมชาติของคนเราครับพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบครับภายใต้คอนเซปต์ของการเช็คฟอร์ม นะครับสร้างความเป็นพวกเดียวกันก่อนเมื่อเป็นพวกเดียวกันแล้วคุยอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นแล้วหลังจากนั้นค่อยพาเขาเข้าสู่ธุรกิจหรือแนะนำสินค้าแค่นั้นเองนะครับลองนำไปปรับใช้กันดูนะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันได้นะครับเนี่ยแหละครับ เครือข่ายก็คือเครือข่าย MLM Story สวัสดีครับ